ชีวกลศาสตร์ในชีวิตประจำวันตอนที่สี่ การบริหารป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุมีโอกาสหกล้มสูงมาก สาเหตุมาจากการเสื่อมสภาพของระบบต่างๆในร่างกาย เช่น กระดูกและข้อ สมองและประสาทสัมพันธ์ การไม่เคลื่อนไหวออกแรงสม่ำเสมอ สิ่งแวดล้อมในบ้านที่ทำให้สะดุด ลื่น และตกจากเก้าอี้ ตกบันได ดังนั้นการลดโอกาสของการเกิดอุบัติเหตุจึงสำคัญอย่างยิ่ง เช่นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนล่างของลำตัว เช่นข้อเท้า เข่า สะโพก การบริหารเริ่มจากข้อเท้า ข้อเข่า และสะโพก เพื่อการทรงตัวทรงท่าได้อย่างดี ข้อเท้า นั่งเขย่งเท้าข้างละสิบครั้ง ซ้าย ขวา นั่งเตะขาขึ้นซ้ายขวาข้างละสิบครั้งอย่างช้าๆ โดยหายใจเข้าเตะขาขึ้น หายใจออกวางขาลง ท่านี้บริหารต้นขาและข้อเข่า เป็นส่วนที่รับน้ำหนักร่างกายมากที่สุด ท่ายืนบริหารข้อเท้า จับพนักเก้าอี้ โล้ตัวไปข้างหลัง น้ำหนักตัวจะอยู่บนส้นเท้า แล้วโล้ตัวมาด้านหน้า น้ำหนักตัวจะมาอยู่ที่ปลายเท้า ต้องมีลูกหลานยืนป้องกันการล้มด้านหลัง หาวัตถุหนักๆ วางบนเก้าอี้ ท่ายืนเตะขา บริหารกล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อข้างก้น ยืนยืดลำตัวตรง จับพนัก เตะขาไปด้านหลังเล็กน้อย ตัวตรง เตะซ้าย ขวา ข้างละสิบครั้ง ทำเช่นเดียวกันแต่เตะขาออกด้านข้าง แบบกางออกไปเล็กน้อย ซ้าย ขวา ข้างละสิบครั้ง ท่าสควอต บริหารกล้ามเนื้อต้นขา มือจับพนัก ย่อเข่าเล็กน้อย ห้ามย่อโดยข้อสะโพกต่ำกว่าข้อเข่า ย่อขึ้นลงห้าครั้ง ลำตัวตั้งตรงเสมอ ท่าเดินทรงตัวต่อเท้า เป็นท่าบริหารการทรงตัวทรงท่า ใช้เทปสีแปะบนพื้นสองเส้น ความกว้างระหว่างเส้นประมาณหกนิ้ว เริ่มเดินโดยก้าวเท้าขวาและต่อด้วยเท้าซ้ายสลับกันไป ควรมีลูกหลานคอยช่วยจับมือเพื่อช่วยทรงตัว พยายามให้มองไปข้างหน้า โดยลำตัวตั้งตรง และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ